สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ ค่ะ อันนี้ หนังยาง วันนี้พามาตัดดอกคุณนายตื่นสายค่ะ ถ้าลูกค้าเลือกเลือกสีเองนะคะ เราจะมัดให้สีละสิบกิ่งนะคะ ปกติเวลาเราขายเราขายรวมสีไปเลยค่ะนะคะ ลูกค้าจะได้จำนวนสีมากนะคะ ในราคาที่ประหยัดหน่อยนะคะ ไม่ต้องซื้อเยอะ เพราะเวลาเราตัดเราจะตัดสีละสามกิ่งนะคะ รวมกันไปไม่แยกสีนะคะ แต่ลูกแต่ลูกค้าจะเลือกสีไม่ได้นะนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆ สีไหนก็สวยเนี่ย คุณนายตื่นสายนะคะ รับแล้วก็เอาไปปักชำลงดินได้เลยนะคะ แบบนี้ สวยๆเลยค่ะเพื่อนๆ เตรียมพื้นที่ที่มีแดดจัดๆนะคะ เตรียมพื้นที่ที่มีแดดจัดๆเนี่ยดอกไม้ชอบมาก สำหรับคนชอบสีหวานๆ สีทูโทน หรือสีสดๆ ก็บอกกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราเลือกให้นะคะ หรือถ้าต้องการเลือกสีเองก็ทักมาทางข้อความแล้ว เดี๋ยวเราส่งแคตตาล็อกให้เลือกนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวย เพื่อนๆเนี่ยสามารถติดตามเราได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ ไม้หัวดอกสวยพิมพ์คำว่าไม้หัวดอกสวยก็เจอเราแล้วค่ะ ที่นี่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ นี่ ใครที่ยังไม่มีแบบยังไม่เคยปลูกดอกไม้เราก็มีสอนปลูกให้นะคะ สอนปลูกให้เลยแบบนี้เลยสวยๆ นี่ก็สวยนะนี่เห็นไหมเป็นทูโทนนะคะ แบบใบด่างก็มีนะ ใบด่างดอกขาว ใบด่างดอกแดงนะคะ แล้วก็มีใบด่างชมพู อันนี้ตรงนี้เขาเรียกแหวนเพชรเนี่ยแหวนเพชร แหวนเพชรก็คือมีเกสรฟูๆตรงกลางแบบนี้นะคะนี่ แหวนเพชรตอนนี้ที่บ้านเราเนี่ยตัดได้ยี่สิบสีค่ะ ยี่สิบสีคละสีก็หกสิบกิ่ง ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่งนะคะ ถ้าให้แยกสีเรามัดสีละสิบกิ่งนะคะ ยี่สิบสีก็สองร้อยกิ่ง ราคาห้าร้อยบาทรวมค่าส่งค่ะ ฝั่งด้านนู้นเป็นจัมโบ้นะคะ แพรจัมโบ้แปดสี ฝั่งด้านนี้เป็นแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะนะคะ ก็มีฝั่งนู้นกำลังปลูกใหม่อยู่ตรงนู้นนะคะ ที่เห็นดินดำๆ แล้วก็ฝั่งทางขวานี้เดี๋ยวกำลังจะรื้อออกนะคะ ก็จะอย่างเงี้ยค่ะ ที่บ้านเราก็จะปลูกปลูกรื้อๆนะคะ สลับสลับวนๆกันไปนะคะ เดี๋ยวพามาดูนิดนึง อันนี้เรียกทิพย์ชมพูนะคะ เป็นคุณนายใบด่างสีชมพู แบบนี้ใบด่างชมพูแบบนี้เรียกทิพย์ชมพูนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นคุณนายใบด่างดอกขาวนะคะ นี่แบบนี้ เธอชื่อสโนไวท์ค่ะนะคะ แล้วก็จะมีใบด่างที่เป็นดอกแดง อันนั้นชื่อแสงตะวันนะคะ ด่างแสงตะวัน แล้วก็มีใบด่างดอกสีบานเย็น อันนั้นชื่อบาติกมิราดนะคะ ฮะ ของหนูเหรอ อ้าว บาติกมิราดนะคะ เดี๋ยววันนี้ลากันไปก่อน ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะ นะคะ สนใจสั่งซื้อก็โทรกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ วันนี้บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ โชคดีมีความสุขค่ะ